สวัสดีชาว YouTube และก็ Facebook ครับผม คลิปนี้อยู่ไสครับคลิปนี้
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ <laughs> ครับผมคลิปนี้เปิดคลิปอยู่ไกลยักหน่อยครับพี่น้องครับ คลิปนี้มารับลูกชายนะครับผม กับเฒ่าแก่ครับ นี่ครับสีสันสดใสสวยงามมาก โอ้แต่ละคันนี่แต่งเต็มครับนี่โชเฟอร์สวัสดีครับพี่
ครับดีครับ
ครับผมเอาคันไหน
เอาทับทิมเงิน
เสี่ยวเสี่ยว <laughs> ครับผมครับโอ้ คลิปนี้มาพาไอ เสียอ้วบเพิ่นมารับลูกชายกลับบ้านนะครับผม3คันนะครับผม ประกอบใหม่เลยนี่ครับเพิ่งเก็บงานแล้วเพิ่งเฮ็ดสีแล้วครับผม โอ้เดินทางมาตั้งแต่ตี 4ครับพี่น้องครับ จนจักม่วงแล้วล่ะนี่ ของผมบ่ได้ครับกลับนะครับผม ขี่กลับคันนั้นกับเฒ่าแก่ครับ สิมีน้องเลมอน <laughs> อันนี้น้องยังครับเนี่ย อันชัน <laughs> อันชัน
กระจกเนี่ยไม่ไหล
ตัวนั้นชมพู่นะครับผม นี่ครับ3คัน3ค่าย โอ้ สวยวะสวยวะ ฮะ
สวยสวยสวย
สวยเนาะ
งามว่ะ
โอ้สีนี่จัดจานแห้งครับแสบตาเลย ของแท้นี่ สีจริงนี่ อาจจะบ่ขึ้นในรูปนะครับผมเพราะว่าแบบ โอ้สี จัดแห้งครับ แต่งเต็ม เท่าใดนะไอ้3คัน
832,000
คันละ8
990,000 คันเนี่ย990,000
คันเดียวเนี่ย มัน
เป็นครับ
โอ
เอ้น้อง้มะนาวน้องมะนาว
ซุมอื่นบ่มีแคป
กับเครื่อง
คันใดยาวกว่ากันวะ มันต้องพูดสิ
คันสีชมพูนะยาวกว่า
คันนี้เขาจะได้ป้ายทะเบียนมานี่
สุดจัด ลองเบิ่งครับฟังเสียงฟังเสียงลองเบิ่ง นี่ครับ โอ้ หมอก๋วยเตี๋ยวพร้อมครับ แต่ว่าบ่แปรดปานใดครับ โอ้โห เทอร์โบมาเต็มครับเทอร์โบ โอ้ยดังมันนะวะ เหยียบไฟพอด
ต้องหนัก
ลองเบิ่งคันสีน้ำเงินครับคันนี้มีแคป มันเครื่องใหญ่กว่าหมู่เดียวคันนี้
อืม
เอาละครับ
โอ้คันนี้มันก็ลุ้มเหรอ โอ้
เสียงใสดีนะวะ
มดแดงก็จับถือคันเนาะ
เอาละโอ้ แปรดแปรดแปรดเลยนะวะ โอ้
หยุดเลย
เอาแบบจังหวะค่อยๆขึ้นด้วยล่ะ
ว่าติดกัน
เหยียบขึ้นวื้นแล้วทกดูมันหอนบ่ มันบ่หอนแต่ว่าดังแปรดนะ แอร์เย็นเพลงดัง คันนี้มีแคปพร้อมโอ้ได้เปรียบหมู่ตัวนี้ครับ คันอื่นบ่มีแคปนะครับจะเป็นหัวตอนเดียวนะครับตัวนี้900,000 900,000นิดนึงนะครับผม อ่ะ โอ้คันนี้โบเต็มครับ อ้าว
คันนี้ดูดันนะครับ
ขนาดไส้ยาง825นะครับผม825ขอบ16ครับโอ้ สวยงามมากครับ คันนี้เสียงโหดกว่าหมู่ครับ
คันสีน้ำเงินกับชมพูจะกว้าง3 เมตร
เดี๋ยวรอเพิ่นเฮ็ดเอกสารนะครับผมเราก็รับรถกลับบ้านกันเลยนะครับ
สีเขียวได้แค่3เมตร คันเขียวใบตองจะเป็นฮีโน่เมกา
ครับผม
JO7C ปั๊มสาย
ด้านซ้าย
175 แรง ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ขายอยู่ 87 พร้อมทะเบียน สามารถต่อรองราคาได้ราคานี้เราแต่งเต็ม
แต่
จ้ะ
ครับผมครับ
ทะเบียนขับกลับบ้านได้เลยทะเบียนออกแล้วค่ะ
ครับ
ทะเบียนออกเมื่อวาน
เบอร์โทรนะครับผม
เบอร์โทร 081
081ครับ
924
924ครับผม
7196
7196
ค่ะ อันนี้เป็นเบอร์ของทนายต้อยค่ะ
นะครับผม อันนี้อูอย่างครับ
อุทนายต้อยค่ะ
อูทนายต้อยนะครับผม
จ้า
โทรเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับผม
จ้า
โอ้รถคันนี้ถอยเสียแปลกหมู่ครับ
โอ้
มันก็วนมากสิ
พักอยู่ข้างใต้ เครื่องมันแห้งเด้มันต้องรีดเด้
โอ้
คันเอาออก
เฮ้ยบ่แม่นว่ามันดังแป๊ดแป๊ดดังเป็นจังหวะบ่แม่นนำจังซี่ติ
รีดมารีดมา
โอ้รีดมา โคตรเป็นตาย้านเลยวะ ครับผม นี่ครับถอยเสียออกมา ผ่านหมอพักยิ่งเง่าออกไปพุ่นนะครับ วนโค้งขึ้นมานะครับผมเราก็วนมาข้างหน้าอีก แล้วกลับมาข้างหลังครับผม
คอยเหยียบไปเรื่อยๆเหยียบ
แล้วออกหมอก๋วยเตี๋ยวครับ โอ้ เดินระบบท่อสุดยอดเหรอ โหดโพดเสียง
มาเบิ่งอันนี้สังเกตเบิ่งอันนี้วะ
ครับ
นี่พออันเดี๋ยวเบิ่งย้อนวนนี่ มันแปลกแล้ว
โอ้
มันดังเป็น
ผมตัวผมสั่งให้ร้านทองเขาเฮ็ดให้ไหม
เขาบ่กดนะ
หมด8,000หมดเลยเนี่ย3,000นะ
โอ้ยทอมันดีไซน์โคตรโคตรเลย
ลูกน้องเขาไปใส่วะ
เนี่ย
เดี๋ยวเขาเอาน้ำมาล้างเนี่ย อ่ะลุง ครับเอาน้ำล้างอันนี้ออกไปป่ะ
ไหนครับ
มันคล้ายๆเป็นเม็ดสีไหม
โอ้นี่นะ
นี่ครับกำลังทำพิธีส่งมอบนะครับผม ไหว้แม่ย่านางครับผม ยินดีต้อนรับครับผม รถดำ6ล้อนะครับ3สี3คันนะครับผมแจมๆทั้งนั้นเลย รับเทียเดียวเข้าบ้าน3คันเลยครับ เข้าสู่อ้อมอกของเสียอ้วบครับ
ส่งมอบส่งมอบ อันฟิล์มถ่ายรูปส่งมอบกันแล้ว
นะครับผมตอนนี้กำลังทำการถ่ายรูปส่งมอบครับ โอ้ นี่ก็รับ ลูกชายทั้ง3คันกลับบ้านแล้วครับเรียบร้อยแล้วไงกลับบ้านไป ประกาศเอกราชยุพุ่นครับ <laughs> ครับผม โอ้จำๆทั้งนั้นครับ เอาลูกน้องมา3คัน3คน แต่ว่าผมเองครับ พ่อจุนกลับคือเก่านะครับผม อันนี้โชเฟอร์รถดำเพิ่นต่างหากนะครับผม มาถ่ายวิดีโอพร้อมครับ ไออูเฮานี่รับต่อทุกรูปแบบเลยมาครับ6ล้อ
ก็เป็นกระบะดำนะคะ
กระบะดำอย่างเดียวป่ะครับ
ค่ะแม่หกล้อดำ
ครับผม ราคาเริ่มต้นเฮาจังไดครับ
รถราคารถเหรอคะ
ครับ
800,000 อัพ
800,000อัพก็คือพร้อมใส่แบบนี้เล่นป่ะครับ
ค่ะพร้อมทะเบียนแต่งเต็ม
โอ้พร้อมทะเบียนแต่งเต็ม
จ้ะ
ครับผม
อยู่ที่รุ่นอยู่ที่ยี่ห้อ
อ๋อแล้วก็ เฮาสิเพิ่มหยังก็บวกขึ้นไปอีกป่ะครับอ๋อ
ใช่แล้วก็คืออุปกรณ์ตกแต่งภายนอกหรือว่ามาตรฐานกระบะความยาวความกว้างความสูง แล้วแต่เราสเปคลูกค้า
ครับผม ก็สามารถ สั่งเลือกเฮ็ดได้
ใช่แล้วค่ะ
ครับผมครับ
อันนี้ของเฮียเพิ่นสั่งระแนงสีใหม่
แนงซี
ปกติกระบะดำทั่วไปมันจะเป็นสองไม้
ครับผมบ่สูงปานใด
จ้ะ เพิ่นไปใส่สารพัดประโยชน์
ครับ เอาละครับท่านผู้ชม ออกตัวแล้วนะครับโว้ว <laughs> เสียงมดแดงก็จัดใช่ปะ รุนแรงนะว่าเสียงมดแดงไหม เอาละครับรถสวยๆหล่อๆกำลังเข้าสู่อ้อมอกของเท่าแก่ครับ นี่ เสียงแต่ดังดีครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยว ครับจัดทีเดียว3คันเลยนะครับ เอาครับ อันนี้น้องชมพูครับ นี่เถ่าแก่นั่งกันนี่ครับ ไปแล้วน้ำเงินครับ อันนี้คุณเลมอน โอเคครับ ไปแล้วครับผม ดันแข่งกันแล้วอ่ะ โอเคครับขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผม นี่นำบ่ท่าน <laughs> ในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าพอกันไหมเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ ครับครับแล้วครับเจ๊บันครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะโชคดีค่ะเดินทางปลอดภัยั
คร บ
ผ่านมาทางนี้ก็แวะเข้ามา กินข้าวกินน้ำได้
ได้ครับผมขอบคุณครับ